สวัสดีท่านผู้ชม ขณะนี้กำลังพาท่านผู้ชมชมวิวฮิมโขงจากหน้าโรงแรม โรงแรมอะไรนะ ป้ายก็ไม่มีบอก เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเนาะ อันนี้ก็เป็นฮิมโขง ไปเรื่อยๆ เป็นฮิมโขง อันนี้เป็นห้องอาหารระเบียงโขง ห้องอาหารระเบียงโขง ก็เป็นโรงแรม ห้องพัก ห้องพักยังว่างอยู่เนาะ ยังไม่เต็ม สามารถมาใช้บริการได้ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว ปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ ถ่ายย้อนหลังไป หมุนไปรอบๆ หมุนไปรอบๆ ขอจบคลิปนี้สั้นๆ โอ้ เขามีตักบาตร ตักบาตรริมโขงด้วย ตักบาตรริมโขงก็หมายความว่า นิมนต์พระมาเป็นบางวัน แล้วมาให้ผู้มาพักที่โรงแรม ได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรกัน สาธุ ขอจบคลิปนี้สั้นๆ เพียงแค่นี้ สวัสดี อะไรของเขา